สวัสดีครับ ท่านผู้รักการปั่นจักรยานทุกท่านนะครับ วันนี้ตามที่สัญญาไว้นะครับ ทริปอานนท์ชวนปั่นวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะฮะ วันนี้วันเสาร์ที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ อานนท์ ชวนปั่น นะครับปล่อยเสือลงมูลนะครับ วันนี้เราก็มาทริป หน้าร้อนนะฮะ ที่ต้องมาเป็นประจำนะครับ ก็คือการปั่น จากฝั่งอุบลราชธานีนะฮะ ข้ามไปฝั่งวารินชำราบนะครับ แต่เราไม่ข้ามปั่นธรรมดาฮะ ทางแขกธรรมดานี่มันธรรมดาแล้วฮะตอนนี้ เราก็จะมา ปั่น เดินแล้วก็แบกเสือนะฮะ ข้ามภูเขา <laughs> แบกเสือภูเขาข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศที่เห็นก็ สมาชิกแต่ละคนก็ มีทั้งปั่นนะฮะทั้ง หลังจากเดินข้ามแม่น้ำมาแล้วถึงสันดอนกลางแม่น้ำมูลก็ บางคนก็เอาจักรยานลงปั่นลุยไปเลยนะ นั่น หัวหน้าเผ่าอานนท์นะฮะพี่มุ้ยพี่มุ้ยวิทยาจันทรามนะครับ นะฮะก็ ปั่นโชว์นะฮะลุยไปเลยนะครับ นั่นปั่นเท้าเปล่านะนั่นไม่ได้ใส่คีบนะฮะ เอาละครับวันนี้ตอนนี้ผมมาถึงสันดอนละ สมาชิกแต่ละคนก็ตามอัธยาศัยนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายเห็น วิว รอบๆแม่น้ำมูลนะฮะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งวารินชำราบนะฮะ บ้านหนองกินเพลนะครับ ก็ประมาณ ถ้าออกจากเฮียโฮฮะเฮียโฮยกมือยกไม้นะครับ ตอนนี้ก็ มีการพัฒนานะฮะ จากเป็นเดิมเป็นชายฝั่งธรรมดาก็มีการ ทำตลิ่ง นะฮะแล้วก็เอาหินมาปูแล้วก็ทำบันไดลงมา ก็ อาจจะได้ในแง่ความสะดวกสบายนะครับ นะฮะอนาคตสำหรับนักท่องเที่ยว นะฮะซึ่งทำ มาในยาวเลยนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่าธรรมชาติก็ต้องหายไปนะครับ โอ้โหนะฮะตอนนี้สมาชิก แต่ละคนนะฮะลุยเท้าเปล่านะฮะ ปั่นเลย เพราะว่าน้ำไม่น้ำไม่ลึกมากนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่จะเห็นได้ว่าภัยแล้งปีนี้เอาแน่นะฮะ ขนาดมีนาคมนี้ก็ยัง แม่น้ำมูลตรงบริเวณนี้ก็ยังแห้งแล้วนะครับ ซึ่งตามปกติแม่น้ำมูลตรงนี้จะแห้งเห็นสันดอนก็ประมาณเดือนเมษายนนะครับ แต่ว่าก็ไม่แห้งถึงขนาดนี้นะฮะ เอาละครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้ยัง เป็นตลิ่งนะ ยังเป็นตลิ่ง ธรรมดานะครับ เป็นธรรมชาติอยู่นะฮะเหมือนเดิมๆอยู่นะครับ นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นฟ้าฝั่งนี้โหเห็นว่า นะฮะแม่น้ำมูลดูสิครับเลยไปนั่นนะครับเป็นนี่จะทรายนะครับ เดิมนี่แต่ก่อนเดิมนี่เป็นแม่น้ำทั้งหมดนี่มีทรายนะทรายขั้นเลยนะฮะ พอมาเป็นฝั่งนี้ซึ่งเป็นเดิมเป็นตลิ่ง ดินทรายเขา เดิมๆนะก็เปลี่ยนมาเป็น คอนกรีตแล้วก็เป็นหิน หินเทลงมาแล้วก็มีบันไดนะฮะ อ่ะจะว่าก็ว่าไปนะฮะ สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติก็คงจะไม่ชอบนะครับ นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ รายงานจากแม่น้ำมูล อุบลราชธานีนะฮะ ของเดือนมีนาคมนะครับ อ่า โอเคนะ ผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit นะครับ ประธานโรงพยาบาลวัฒนบุรีนะฮะแต่ว่าวันนี้มาในฐานะสมาชิกทีมอานนท์อุบลราชธานีนะครับ รายงานจาก แม่น้ำมูลนะฮะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ